ผู้ปราศัยท่านถัดไปมาถึงบนเวทีนี้แล้วเดินหน้าเต็มกำลัง ผู้ปราศัยท่านถัดไปเป็นใครครับพี่เดียครับ
เป็นผู้สมัครจากเขตตลิ่งชันและทวีวัฒนาค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเบอร์สองจิรวัฒน์อรัญญกานนท์ค่ะ
เสียงกับเสียง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้บริหารพรรคนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็จะสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ สิบเขตฝั่งธนบุรี ขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่มาเนี่ยนั่นคือคนที่รักพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่จะขยายโอกาสขยายคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะผู้แทนฝั่งธนบุรีของพรรคเพื่อไทย สิบ เขต นั่นก็คือท่านต้องไปบอกต่อครับ วันนี้ผู้แทน สิบ เขต ส่งมอบนโยบายกับพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ แต่สิ่งที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยแลนสไลด์ในฝั่งธนบุรี สิบ เขตของพรรคเพื่อไทย พี่น้องต้องช่วยกันครับ เพราะนั้นวันนี้พี่น้องกลับบ้าน พี่น้องต้องโทรศัพท์เลยครับ หรือพรุ่งนี้เช้า พี่น้องพบปะใคร พี่น้องต้องช่วยกันขายพรรคเพื่อไทยครับ สิ่งที่ขายพรรคเพื่อไทยไม่ได้ขายเพียง